สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยกันเรื่องน้ำมะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ ซึ่งเราจะต้องกินอย่างไรนะคะ ที่ให้ผิวนะคะ ยืดหยุ่นกระชับเต่งตึง ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยโดยไม่พึ่งอาหารเสริมนะคะ ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ เราเคยได้ยินกันมามากแล้วนะคะ ว่าน้ำมะพร้าวจะช่วยให้ผู้หญิงดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะ แถมยังบำรุงร่างกายปรับฮอร์โมนผู้หญิงให้สมดุล เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จริงมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้มาดูประโยชน์ของน้ำมะพร้าวที่หลายๆคนไม่รู้กันเลยค่ะ มาดูกันค่ะประโยชน์แรกนะคะ น้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสขาวนวลขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ 2 ค่ะ น้ำมะพร้าวมีส่วนสำคัญอย่างมากในการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินนะคะทำให้ผิวยืดหยุ่นกระชับเต่งตึง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ดีค่ะ 3 ค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนและน้ำมันมะพร้าวอ่อนนะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกายอย่างครบถ้วน เช่น วิตามินซี วิตามิน B กรดอะมิโน ธาตุแคลเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุเหล็กและไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ข้อต่อไปนะคะ น้ำมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น แก้กระหายน้ำ ร่างกายจะดูดซึมน้ำมะพร้าวโดยเวลาที่รวดเร็วมากก็คือ 5 นาทีนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ น้ำมะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ ที่ช่วยดับร้อนในร่างกายแก้ร้อนในได้นะคะ ต่อไปค่ะ ช่วยล้างพิษค่ะ ขับพิษจากของ ข้อต่อไปนะคะ ช่วยล้างพิษขับพิษของเสียจากร่างกาย หรือช่วยดีท็อกซ์นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ช่วยปรับสมดุลร่างกายที่มีความเป็นกรดสูงนะคะ เพราะน้ำมะพร้าวมีความเป็นด่างทำให้กลไกการทำงานของระบบต่างๆ ภายในร่างกายไม่ปกตินั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำมะพร้าวจะช่วยไปปรับตรงนี้ให้เป็นปกติค่ะ สุดท้ายนะคะ ช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ภาวะความจำเสื่อมในสตรีวัยทองค่ะ เพราะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงนั่นเองค่ะ แล้วเราจะดื่มน้ำมะพร้าวอย่างไรนะคะ ให้ชะลอแก่ได้ดีที่สุดนะคะ ดื่มน้ำมะพร้าวชะลอแก่ให้หน้าเด็กนะคะสำหรับวัยรุ่นวัยเรียน หรือวัยที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน อายุไม่เกิน 30 นั่นเองนะคะ สามารถดื่มน้ำมะพร้าวได้ทุกวันนะคะ วันละ 1 ลูกนะคะ ควรเป็นน้ำมะพร้าวสดนะคะ จากลูกมะพร้าวปราศจากการปนเปื้อนต่างๆนะคะ ผู้หญิงวัยกลางคนและสตรีวัยทองนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำนะคะ สัปดาห์ละ 2-3 ลูกก็พอค่ะ เพราะจะช่วยชะลอความแก่ปรับฮอร์โมนร่างกายเพศหญิงให้สมดุลนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้ดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนอนนะคะ โดย เลือกดื่มนะคะก่อนนอนประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งมีผลงานวิจัยสายกูรูสุขภาพต่างๆนะคะ ว่าการดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนอนนะคะ เชื่อกันว่าจะช่วยฟื้นฟูบำรุงร่างกายได้ดีในเวลาที่เรานอนหลับนะคะ ผลให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีนะคะ ช่วยชะลอความแก่บำรุงผิวพรรณให้สดใส ตื่นขึ้นมาผิวพรรณจะได้เด้งดึงเปล่งปลั่งตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ เป็นไงมั่งคะสำหรับวิธีการดื่มน้ำมะพร้าวชะลอแก่นะคะ ดื่มไม่ยากและไม่ต้องดื่มเยอะนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าช่วยได้ดีกว่าอาหารเสริมนานาชนิดนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน Easy Home ทุกคนรวมถึงนุกนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ